ก่อนฟังเรื่องราวที่ Nookul นำเสนอ โปรดกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ ติ๊งติ๊งติ๊ง นิมิตในทางพระพุทธศาสนาให้ความหมายว่า เครื่องหมาย การที่บางครั้งเราได้พบเห็นเครื่องหมายต่างๆ ในการฝึกสมาธิเข้าฌานแล้ว ที่นักปฏิบัติโดยมากกล่าวว่านิมิตนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลพวงจากจิตสงบแล้ว รูปแบบของนิมิตมีอยู่หลายอย่างหลายประการด้วยกัน มีทั้งจริงทั้งเท็จ ดังที่หลวงปู่ดูลท่านเคยเอ่ยกล่าวเกี่ยวกับนิมิตว่า สิ่งที่เห็นในนิมิตนั้นเห็นจริง แต่สิ่งที่ถูกเห็นจะจริงหรือไม่ เป็นไปแล้วแต่วาสนาของแต่ละบุคคล ตายโหงหกครั้งชดใช้กรรม เป็นเรื่องจริงที่ถูกร้อยเรียงส่งผ่านมาทางสมาธิของนักบวชผู้เป็นสัมมาปฏิบัติท่านหนึ่ง ซึ่งอยู่ในภาวะแห่งสามเณร ทั้งๆที่อายุเลยแล้วซึ่ง ยี่สิบ ปี แต่ท่านไม่สามารถที่จะบวชเป็นพระภิกษุได้ กรรมอันใดหนอที่ส่งผลให้เขาเป็น กรรมอันใดหนอที่ส่งผ่านให้เขาต้องได้รับความเจ็บนี้ เป็นคำที่ติดตัวตลอดมา กรรมแห่งอดีตย่อมเป็นเหมือนรอยประทับแห่งอดีตชาติที่ผ่านมาที่ไม่อาจสามารถแก้ไขได้ แต่สามารถปรับพฤติกรรมใหม่ได้ หลังจากที่ได้สนทนาและรับฟังเรื่องราวของผู้ที่เล่าถึงการตายโหงหกชาติชดใช้กรรมแล้ว ผมก็ยกมือขึ้นพนมทันที ด้วยความเข้าใจว่ากรรมมีจริงและเป็นอย่างนี้เอง ราชรามัญ ตายโหงหกครั้งชดใช้กรรม โดยราชรามัญ ตอนที่หนึ่ง ก่อนกรุงศรีอยุธยาล่ม ขุนหลวงหาวัดหรือเจ้าฟ้าอุทุมพร ได้เสด็จลงจากราชสมบัติแล้วนำถวายผู้พี่คือพระเจ้าเอกทัตให้ขึ้นครองราชย์แทน ส่วนพระองค์เสด็จสู่ร่มกาสาวพัสตร์ทรงผนวชเป็นพระภิกษุเพื่อศึกษาพระธรรมและปฏิบัติกรรมฐาน ความจริงแล้วนั้นในเบื้องลึกของพระเจ้าเอกทัตก็ไม่ได้ปรารถนาที่จะให้น้องชายนั้นต้องไปอุปสมบทแต่ประการใดเลย เพราะทรงทราบดีว่าการที่ต้องครองตนในเพศบรรพชิตจำต้องอาศัยขันติบารมีมากโข แต่ด้วยเสด็จน้องนั้นเคยเสวยถวัลยราชแล้ว ครั้นจะปรับเปลี่ยนให้ไปเป็นมหาอุปราชกรมวังหน้าก็กระไรอยู่ ผิดซึ่งธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติแห่งการเป็นท่านข้างหน้า อีกทั้งในแผ่นดินใดที่พระมหากษัตริย์และอดีตพระมหากษัตริย์อยู่ร่วมบารมีกัน มีความเชื่อกันว่าไม่เป็นมงคลการต่อแผ่นดิน จึงไม่แปลกใจว่าทำไมเจ้าฟ้าอุทุมพรต้องเสด็จออกผนวดเพื่อประหนึ่งตนได้สิ้นแล้วในทางโลก คงเหลือเอาไว้เพียงแต่ในทางธรรม ด้วยความรักแผ่นดินมากกว่าพระองค์เอง พระเจดีย์ที่บรรจุพระอัฐเจ้าฟ้ากุ้ง ผู้ที่ถูกเฆี่ยนตีจนสิ้นพระชนม์ด้วยเหตุเพราะลอบเป็นชู้กับนางสนมองค์หนึ่ง ของเสด็จเจ้าเหนือหัวพระบรมโกศผู้เป็นพ่อนั้น เป็นสถานที่ที่พระภิกษุเจ้าฟ้าอุทุมพร หรือขุนหลวงหาวัดไปประทับยืนแผ่เมตตา ถวายพระราชกุศลให้ทุกเย็นย่ำ พระเจ้าเอกทัตผู้เพิ่งลาสิกขาบททวงราชบัลลังก์คืน ได้ครองราชสมบัติปกป้องอาณาจักรตามความสามารถ และเป็นที่ทราบกันดีว่าทหารทั้งกองพันยอมสู้ทิศศึกใหม่ไม่ได้ในเรื่องกามกำหนัดเพศ ขุนพิทักษ์อินทราชเป็นผู้สนองงานจัดหาบาทบริจาคะเวลาทรงเสด็จหัวเมืองต่างๆ และเป็นผู้ที่คอยสนองงานพระเจ้าเอกทัตในการจัดหานางต่างๆถวายตัวเป็นนางสนม ใครๆก็รู้ว่าอดีตเป็นผู้สนองงานตามพระบัญชาขององค์ขุนหลวงหาวัด บัดนี้มากลับสนองงานต่อเจ้านายพระองค์ใหม่เพื่อความอยู่รอด แต่เมื่อครั้งกระนั้นการสนองงานกับขุนหลวงหาวัดนั้นทำหน้าที่เพียงดูแลปกป้องเขตราชฐานชั้นในเท่านั้น เรื่องการศึกสงครามหารู้อะไรไม่ นอกจากคาถาอาคมลมๆแล้งๆที่อ้างว่าท่องภาวนาแล้วหนังดีหนังทนต่อคมหอกและดาบ รวมไปถึงน้ำมันงาแต่งคนที่เป็นคาถาประจำตระกูลของแต่ละขุนนางในยุคนั้น ในคราวหนึ่งขุนพิทักษ์อินทราชได้กราบทูลต่อองค์เหนือหัวว่าหากมีการศึกใดๆจริงดังที่กองข่าวเล่าแจ้งมาก็ไม่ต้องเกรงอันใดด้วยพระบารมีปกเกล้าเกล้ากระหม่อมจะนำเอาประหลอดขาวเคราคาถามาแจกทหารหาญให้ล่องหนได้เพื่อทำการศึกนั่นเอง แต่การนี้ควรแสวงหาความสุขสำราญก่อนจะเป็นมงคลนัก จากนั้นได้กราบทูลถึงเรื่องของสาวงามนางหนึ่ง ซึ่งนางนี้ลึกๆในใจของขุนพิทักษ์อินทราชเองก็ปรารถนาที่จะเด็ดมาเชยชมอยู่เหมือนกัน แต่ทว่าอาจด้วยเกรงในราชอำนาจจึงข่มกำหนัดไว้ สาวงามนางผู้นี้เป็นบุตรเจ้าสัวเฮงกับนางตาบ ซึ่งตัวเจ้าสัวเฮงมีศักดิ์เป็นญาติผู้น้องของบิดาพระยาตากเจ้าหัวเมืองทางเหนือ นางชื่อบัว ผิวพรรณงามเหลืองแก้มชมพู วัยเพียงสิบหกปี ด้วยวัยผ่านเพิ่งตั้งไม่ทันแตก นับว่าเป็นอิทธิพรหมจรรย์นักแหล่ เจ้าสัวเฮงและนางตราบรับทราบความประสงค์จากเบื้องบน จึงถวายนางบัวให้ไปด้วยความขมขื่นใจ เพราะเป็นลูกสาวคนเดียว หลังจากที่นางบัวได้ถวายตัวรับใช้แล้ว ก็ได้กลับมาเรือนของตนบ้างแต่นานๆครั้ง ตามแต่ที่ได้รับอนุญาต นับแต่นั้นมาขุนพิทักษ์อินทราชได้ไปมาหาสู่กับเจ้าสัวเฮงอยู่เนืองๆ บางครั้งก็นั่งดื่มกันจนเกือบรุ่งสาง จ้อน ทอง และใบ เป็นน้องชายของนางสนมบัว ที่อยู่บ้านคอยช่วยเจ้าสัวเฮงทำการค้า ข่าวของนางบัวถวายตัวเป็นนางสนมลั่นไปถึงหูของพระยาตาก แต่ก็ไม่ได้ค้านด้วยเหตุใด กระทั่งวันหนึ่งสนมบัวเกิดมีปากเสียงขึ้นกับสนมองค์อื่นๆที่อยู่แต่ก่อน จึงเกิดการโต้ปากต่อคำไปมาจนที่สุดแล้ว นางสนมบัวเกิดอาการโทสะจนลืมตัว ยืนต่อหน้าพระบัณฑูร เอามือชี้หน้าของนางสนมอีกผู้หนึ่งซึ่งต่อปากกันมา โดยไม่เกรงกลัวพระอาญาต่อหน้าองค์เอกทัตเจ้า แม้แต่น้อย จึงเป็นเหตุให้กริ้วหนัก ชักเอาหวายมาและให้มหาดเล็กจับนางสนมทั้งสองกองลงที่ลาดพระบาท ปลดสบายออก เห็นหลังขาวนวลดุจขมิ้น ครั้นจะทรงลงด้วยหวายคนละสิบทีด้วยพระองค์เอง แต่ก็ไม่ได้กระทำ เพียงแต่รับสั่งไล่ให้ออกไปนอกราชฐาน มีกำหนดเจ็ดวันทั้งคู่ แล้วจึงกลับมาใหม่ นางสนมบัวกลับมาเรือนของตนพร้อมด้วยบ่าวไพร่สามคนที่คอยรับใช้ ด้วยนางรู้สึกอยากเป็นนางบัวคนเดิมสักเจ็ดราตรี จึงสั่งให้บ่าวไพร่ที่ตามมาไปพักผ่อนยังเรือนของตน ชาวบ้านทราบว่านางสนมบัวมาพักที่เรือนของตน ก็อยากมาพูดคุยตามประสาที่คุ้นเคย ซึ่งนางสนมก็ไม่ได้ถือยศศักดิ์อะไรเลย ให้ความเป็นกันเองเหมือนเดิมกับทุกคน เหมือนเมื่อครั้งในอดีตที่เป็นแค่นางบัว ต้นไม้ใหญ่อันตรายนักแลจะโค่นหักก็ง่ายเมื่อพายุมา ต่ำเพียงดินเป็นแค่หญ้า กลับพ้นภัยพายุใหญ่มากเพียงไหนก็ไม่ไหวสั่นโบก เป็นคำที่นางสนมบัวกล่าวตัดพ้อแต่สถานะของตนเองในยามนี้ เมื่อนางสนมบัวกลับมาอยู่เรือนได้สี่ราตรี ขุนพิทักษ์อินทราชได้เดินทางมาเยี่ยม ซึ่งนางก็เต็มใจในการต้อนรับ เพราะถือว่าเป็นผู้สนองงานใกล้ชิดพระองค์ อีกทั้งเป็นขุนนางที่คุ้นเคยกับบิดา เจ้าสัวเฮงได้นั่งดื่มกับท่านขุนจนเมาได้ที่ ส่วนท่านขุนเองก็ชักจะไม่ไหวแล้วเช่นกัน จึงได้ขอลากลับ นางสนมบัวก้าวออกมาจากเรือนใหญ่ เดินมาเพื่อจะดูแลเจ้าสัวเฮงผู้เป็นพ่อ ทันใดนั้นท่านขุนได้หันไปประสายตากับนางสนมบัว แล้วยืนจ้องอยู่ครู่ใหญ่ อย่างไรนางก็งามอยู่ในใจข้าเสมอ ท่านขุนคิดรำพันอยู่ในใจ นางสนมบัวเห็นแววตาของท่านขุนก็พอทราบความในว่าคืออะไร นางจึงต้องคอยระวังตัวมากขึ้น นับแต่ที่ยังอยู่ห่างไกลใต้ร่มเงาเศวตฉัตรเยี่ยงนี้ นางรีบเดินก้มหน้าแล้วไปพยุงเจ้าสัวกลับเข้าเรือนใหญ่เพื่อพักผ่อน สายของวันรุ่งขึ้น หลังจากนางสนมบัวตักบาตรพระแล้ว เจ้าสัวเฮง จ้อน ทอง และใบ น้องๆของนางสนมได้ไปที่ร้านเพื่อทำการค้าขายตามปกติ เหลือเพียงนางสนมกับแม่ตาบอยู่บ้านเท่านั้น ฤดูร้อนอย่างนี้ผู้หญิงในสมัยนั้นจะไม่ค่อยไปนอกเรือน จะเก็บตัวเงียบในเรือนเพียงเท่านั้น นางตาแม่ของนางสนมก็เก็บตัวอยู่ในห้องลำพัง โดยรู้สึกปวดเมื่อยตัวราวจะเป็นไข้แดดจากการออกแดดเมื่อวานนี้ที่ไปร้านกับเจ้าสัวเฮง นางสนมนั่งกินข้าวแช่เพียงลำพังที่หน้าเรือนใหญ่ ขุนพิทักษ์อินทราชลงจากเรือขึ้นฝั่งแล้วร้องบอกให้บ่าวไพร่รออยู่แต่เพียงด้านล่าง เมื่อขึ้นเรือนมาก็พบนางสนมกินข้าวแช่อยู่ จึงขออนุญาตร่วมวงด้วย ซึ่งนางก็ไม่ได้รังเกียจแต่ประการใด ระหว่างที่นางเดินไปครัวเพื่อตระเตรียมข้าวและภาชนะ ท่านขุนได้เอามือแตะลงตรงที่อาหารทุกอย่าง พร้อมกำกับคาถามหาเสน่ห์ด้วย อาหารมื้อนี้กินกันเพียงสองคน ท่านขุนได้เอ่ยเกี้ยวนางสนม คงสุขใจไม่น้อย ถ้าได้กินกันอย่างนี้ดุจครัวเดียวกันตลอดไป นางสนมไม่พูดอะไร หลังจากกินจนอิ่มแล้ว ก็รีบเก็บอาหารเข้าไปในครัวด้วยตนเอง วันนี้ต้องทำทุกอย่างด้วยนางเอง เพราะแม่ตาป่วยอยู่เรือนใหญ่ ที่เรือนเล็กนี้ไม่มีใครเลย ท่านขุนทราบความอย่างนี้ก็ได้ทีกลางวันแสกๆ เดินตามเข้าไปในครัว แล้วก็บอกรักกับนางสนม มือไม้ท่านขุนก็สั่นเทาเคล้าคลึงไปทั่วร่างนาง นางคิดจะร้องก็เกรงจะอายพวกนอกเรือน จึงพยายามดิ้นแบบเงียบๆ แต่ดูเหมือนไม่สำเร็จ ท่านขุนได้กอดอย่างแน่น แล้วเอามีดพกขนาดเล็กจี้ที่คอเอาไว้ จากนั้นก็กระทำต่อนางจนสำเร็จในที่นั้นเอง นางสนมนั่งน้ำตาร่วง ท่านขุนปลอบว่าจะเลี้ยงดู แต่ทว่านางสะบัดกายออกไม่ให้จับ คุยกันเพียงครู่หนึ่ง ท่านขุนก็ลงมืออีกครั้งณที่แห่งนั้น นางสนมจำต้องยอมเพราะมีมีดมาจ่อที่คอเหมือนเดิม ครั้นเมื่อนางสนมกลับเข้าราชฐานเหมือนเดิมทุกครั้งที่พบหน้ากับท่านขุน นางจะเบี่ยงหน้าหนีบ้าง เดินหนีบ้าง เหมือนหนึ่งว่าขยะแขยงไม่อยากสมาคมด้วย กระทั่งในราตรีหนึ่ง ท่านขุนเป็นเวรวังด้านท้ายตำหนักในของนางสนม ซึ่งอยู่รวมๆกันหลายองค์ ได้แอบเดินมาที่ห้องของนางสนมบัว แล้วกล่าวว่ามีอะไรจะพูดด้วยเพียงแค่คำสองคำ นางสนมไล่ให้บ่าวไพร่ไปในห้องก่อน จากนั้นท่านขุนขอนอนกับนางสนมบัวอีก แต่ทว่านางปฏิเสธ และนางได้ขู่ว่าจะนำเรื่องที่เกิดขึ้นที่เรือนกราบทูลหากยังคิดจะมาทำอะไรอีก นางสนมคิดจะขู่ฆ่าอย่างนั้นหรือ ท่านขุนกล่าวด้วยน้ำเสียงมีโทสะอย่างมาก แล้วเดินออกมาจากหน้าห้องของนางสนมบัว ด้วยอาการหงุดหงิด ด้วยเกรงอาญาแผ่นดินในสิ่งที่ทำไปก็เกรงอยู่ ดังนั้นจึงได้วางแผนคิดที่จะกำจัดสนมบัวออกไปเสียก่อนที่ภัยจะมาถึงตน ท่านขุนหันไปมองนางสนมบัวด้วยความเครียดแค้น แล้วจะได้เห็นดีของข้า ท่านขุนตรึกในใจ พม่าได้บุกมายังกรุงศรีอยุธยาแล้ว พระเจ้าเอกทัตได้เชิญให้พระภิกษุเจ้าฟ้าอุทุมพรลาสิกขาบทมาช่วยปราบ ครั้นเสร็จศึกก็ทำกริยาเอาพระแสงดาบวางประทับบนตัก เหมือนว่าไล่ให้กลับไปผนวชอีกครั้ง พ้นไปไม่นานนัก พม่าเดินทางมาอีกครา ครานี้ล้อมกรุงด้านนอกเอาไว้จนสิ้น เสร็จจากการประชุมท้องพระโรงแล้ว ขุนพิทักษ์อินทราชได้หมอบคลานมาใกล้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ก้มหน้าพร้อมกับกราบบังคมทูลว่า มีผู้ทำตนเป็นหนอนบ่อนไส้ สาวความในไปให้พม่าทุกความเคลื่อนไหว มันเป็นผู้ใดบอกมาปัดเดี๋ยวนี้ นางสนมบัวและครอบครัวพระเจ้าข้า ยามบ้านเมืองอยู่ในวิกฤตหน้าขวานหน้าสิวเยี่ยงนี้ ใครทูลสิ่งใดทรงเชื่อทั้งสิ้น โดยมิทันตรึกตรองเนื่องจากว่าพระภิกษุเจ้าฟ้าอุทุมพร หรือขุนหลวงหาวัดก็หาลาสิกขาบทมาช่วยอีกไม่ จึงมีรับสั่งถามว่าเป็นเพียงข้อสงสัยหรือมีหลักฐาน ขุนพิทักษ์อินทราชทูลว่ามีหลักฐานเป็นสารจากทางพม่าที่แอบส่งไปในเรือนของเจ้าสัวเฮง ซึ่งบ่าวไพร่ของข้าไปเห็นด้วยความบังเอิญเมื่อวันก่อน และสารนั้นก็น่าจะคงอยู่ในเรือนนั้นแล อย่างนี้ต้องจับมันฆ่าแล้วทั้งโคตรมิให้เป็นเยี่ยงอย่าง ขุนพิทักษ์อินทราชทูลถามว่าจะทรงเสด็จไปแอบทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองหรือไม่ ทรงรับสั่งว่าไม่ไป ขอมอบให้ขุนพิทักษ์อินทราชเป็นผู้ดำเนินการทุกอย่างได้ โดยทรงมอบมีดพกสั้นให้ไปหนึ่งเล่ม ดุจอาญาสิทธิ์ของแผ่นดิน และทหารองครักษ์อีกจำนวนสามนาย รุ่งเช้ารับสั่งให้จับนางสนมบัวมา แล้วได้ตรัสถามความต่างๆทั้งหมด แต่นางสนมบัวปฏิเสธ จึงรับสั่งให้นำเอาตัวไปคุมขัง ทันใดนั้นนางก็ทราบดีในใจแล้วว่าทุกอย่างไม่ใช่ความจริง แต่เป็นฝีมือของขุนพิทักษ์อินทราช เป็นผู้ทูลใส่ไคล้ ขุนพิทักษ์อินทราชและทหารองครักษ์บุกเข้าเรือนเจ้าสัวเฮง แต่เช้าพร้อมจับทุกคนในบ้านและแจ้งข้อหา ท่านขุนได้แอบโยนกระบอกไม้ไผ่ขนาดเล็กสำหรับใส่สารไปในห้องนอนเรือนใหญ่ แล้วแซงบอกให้ทหารองครักษ์ไปค้น จึงได้พบกระบอกไม้ไผ่นั้น แล้วดึงสารข้างในออกอ่าน ทหารองครักษ์ถึงกับตะลึงด้วยความเพียงสองบรรทัดที่เขียนว่า ถามนางสนมบัว ความเคลื่อนไหวข้างในเป็นอย่างไรโปรดแจ้งด้วย อีกไม่นานเราจะบุกแล้ว ขอให้นางส่งข่าวผ่านมายังเรือนของตนเองในเร็ววันด้วย ทุกคนถูกจับไปขังรวมกันที่ใต้ท้องพระโรงกับนางสนมบัว ในที่สุดก็ทราบข้อเท็จจริงของเรื่องทั้งหมดว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ต่างก็เกิดความแค้นและสาปแช่งขุนพิทักษ์อินทราช เมื่อองค์เหนือหัวได้รับสารลับนั้นแล้ว ถึงกับจะให้ประหารชีวิตทุกคนที่หน้าพระเมรุบัดเดี๋ยวนั้น แต่ขุนพิทักษ์อินทราชได้ทูลขอว่าอย่าเพิ่งประหารให้ส่งกลับไปขังที่เรือนของเจ้าโสเฮงดีกว่า เมื่อพม่ามาจะได้จับตัวไส้ศึกพม่าคนนี้เพื่อเค้นเอาความจริงทั้งปวงถึงแผนการด้วย เจ้าโสเฮงนางตาบพร้อมด้วยนางสนมบัว จ้อน ทอง ใบ องค์เหนือหัวมีคำสั่งให้นำตัวไปกักขังเอาไว้ที่เรือนของตนเอง โดยมีขุนพิทักษ์อินทราชนำไปพร้อมกับองครักษ์ชุดเดิม ระหว่างที่เดินทางไปนั้น ท่านขุนได้เหลือบตาแอบมองไปที่นางสนมบัวอยู่หลายครา กระทั่งได้โอกาสจึงเดินไปใกล้ๆและกระซิบว่า ผลจากที่นางสนมไม่ยอมเป็นของข้า แล้วยังมาข่มขู่ก็เป็นอย่างนี้แหละ นางสนมบัวแลจ้องมองไปที่ตาของท่านขุนอย่างไม่กระพริบ และแฝงเอาไว้ด้วยความอาฆาตแค้นเป็นอย่างยิ่ง จนน้ำตาไหลพรากออกมาราวกับสายฝน โดยไม่มีเสียงสะอื้นแต่อย่างใด ครั้นยังไม่ถึงเรือนเจ้าสัวแต่อย่างใด ทหารของขุนพิทักษ์อินทราชได้ลงมือฆ่าทหารองครักษ์ที่ติดตามมาด้วยอย่างโหดเหี้ยม เมื่อทหารองครักษ์ตายสิ้นแล้ว ขุนพิทักษ์อินทราชได้พูดคุยกับนางสนมว่า ที่ตรงนี้ไม่มีใครเลยนอกจากพวกข้า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะนางสนมคนเดียว ถ้าหากยอมเป็นเมียลับๆของข้าต่อไป ก็ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน แต่นี่เจ้า ทั้งๆที่เจ้าก็เคยมีอะไรกับข้า เป็นเมียข้า แล้วยังจะมาทำข่มขู่ข้าอีก นี่แหละคือผลที่เจ้ากระทำ ในเมื่อฉันทำคนเดียว แล้วจะเอาพ่อแม่พี่น้องฉันมาเกี่ยวด้วยอะไรด้วย นางสนมบัวถาม ตัดบัวต้องไม่ให้เหลือใย เป็นคำตอบจากปากท่านขุน จากนั้นท่านขุนก็เอาดาบมาวางพาดที่คอของเจ้าสัวเฮง ศพแรกคือแก แม้เสียงของนางสนมบัวจะร้องห้ามออกมาว่าอย่า อย่า อย่า ข้ายอมเจ้าแล้ว อย่าฆ่าพ่อเลยนะ แต่แล้วท่านขุนก็เอามีดปาดที่คอของเจ้าโสเฮง และก็แทงที่ท้องอีกหนึ่งแผล เจ้าโสเฮงตายคาตรงที่นั่นเอง นางสนมร้องไห้สะอึกสะอื้น จากนั้นก็ฆ่านางตาบแม่ของนางสนมตายตาม ไอ้จ้อนน้องของนางสนมยกมือร้องขอชีวิต แต่ทว่าท่านขุนก็ฆ่าด้วยน้ำมืออีกศพหนึ่ง ตามด้วยไอ้ทองและไอ้ใบ ทุกคนตายหมดแล้ว ณ ที่ตรงนั้นเหลือแต่เจ้าแล้วนางสนม จะฆ่าก็ฆ่าไม่ต้องพูดมาก แต่ข้าขออธิษฐานจิตให้ดวงวิญญาณทุกดวงตรงนี้ ตามล้างตามแค้นให้จองเวรจองกรรมเจ้าทุกชาติ สิ้นเสียงนางสนมบัว ฟ้าก็ร้องเปรี้ยง ทั้งๆที่ไม่มีฝนตั้งเค้าแต่อย่างใด ทำเอาท่านขุนขนลุกซู่เช่นกัน ที่สุดขุนพิทักษ์อินทราชก็เอาดาบฟันสะพายแล่งลงมาที่ร่างนางสนมบัว แล้วก็แทงจนยับตายคาที่ ในพุ่มไม้มีแรงสั่นไหว ขุนพิทักษ์อินทราชหันไปถามว่าใครอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีเสียงตอบ พอใช้ให้ทหารวิ่งไปดูปรากฏว่าไม่มีใคร หกศพตายกองกันตรงนั้นแล้ว ขุนพิทักษ์อินทราชก็เอาดาบฟันที่แขนของทหารคนละแผลสองแผล พร้อมทั้งแขนของตนเอง ทำให้เสื้อเลอะคราบเลือดเกิดร่องรอยการต่อสู้ แล้วก็รีบกลับไปเฝ้าองค์เหนือหัว ทูลเรื่องราวให้ทราบว่า ระหว่างทางนั้นได้พบกับทหารพม่าพวกของเจ้าโสเฮงและนางสนมบัว โดยคราวแรกคิดว่าจะเข้ามาหวังจะชิงตัวไป ทหารองครักษ์เข้าปะทะแล้วถูกฆ่าตาย และพวกของเกล้ากระหม่อมก็ต่อสู้จนได้รับบาดเจ็บอย่างที่ทอดพระเนตรนี้ ในขณะนั้นทหารพม่าก็ลงมือฆ่านางสนมบัวและครอบครัวปิดปากพระเจ้าข้า พระองค์โบกมือให้ออกไปให้หมด ด้วยความเศร้าพระทัยและห่วงใยต่อบ้านเมืองที่พม่ากำลังจะมารุกราน ในท้องพระโรงมากไปด้วยมหาอำมาตย์หน้าโง่ๆ เห็นแก่ความอยู่รอดของตนมากกว่าบ้านเมือง นั่งคอยเท็จทูลความต่างๆ ส่วนคนดีมีความรู้ความสามารถในการศึกการรบ และมีความจงรักภักดี ถูกกลั่นแกล้งให้ไประหกระเหินนอกเมือง บ้างก็กล่าวหาว่าเขาไม่จงรักภักดี เพราะเป็นข้าเก่าของขุนหลวงหาวัด เจ้านายทั้งหลายที่ต้องสิ้นชาติเสียบัลลังก์ก็เพราะหลงคำเชื่อของมหาอำมาตย์เลวๆ ที่คอยจะชักใยใต้เศวตฉัตรอยู่เนืองๆ จากนั้นไม่นานพม่าก็บุกยึดกรุงศรีอยุธยา ทำลายล้างทุกอย่างไฟลุกโชนในเขตราชฐานแดงฉานไปทั่ว แม้พระยาตากได้ลงมาช่วย แต่ก็เอาไม่อยู่ จึงตีฝ่าวงล้อมออกเพื่อจะไปตั้งหลักเสียก่อน ในขณะขบวนพลพระยาตากราวห้าร้อยคนกำลังเดินทาง ได้เห็นขุนพิทักษ์อินทราชปลอมเป็นสามัญชนนั่งอยู่ข้างๆกอไผ่ จึงดึงม้าหยุดและพระยาตากสินลงไปหาด้วยตนเอง ไอ้ขุน มึงมันเลวมาก ฆ่าได้แม้คนไทยด้วยกันที่บริสุทธิ์ ทั้งคนนั้นยังเป็นญาติของข้า วันนี้จะมีอะไรแก้ต่างหรือไม่ บ้านเมืองหน้าสิวหน้าขวานยังเสือกเท็จทูลเพื่อความอยู่รอดของตน คนดีคนเก่งมึงก็ร่วมกับมหาอำมาตย์หน้าโง่ ใส่ไคล้ให้ไประหกระเหินตามหัวเมือง เหลือเพียงแค่บริพารสมองซีกเดียวคอยแก้ไขสนองงานแบบโง่ๆ ท่านขุนรีบวิ่งหมอบคลานไปกราบที่เท้าพระยาตากและบอกว่าข้าจำใจทำไปเพราะองค์เอกทัตรับสั่ง ไอ้เลวทำแล้วยังไม่สำนึกผิดโยนบาปให้ต่อองค์เหนือหัวอีก ทหารการข่าวสอดแนมของข้าเห็นกับตาว่าเอ็งเป็นคนฆ่าและก่อนลงมือเอ็งก็บอกว่าเรื่องทั้งปวงเพราะนางสนมบัวไม่ยอมเป็นเมียของเอ็ง ท่านขุนพูดปากสั่นใจสั่นระรัวฟังไม่ได้ศัพท์ข้าผิดไปแล้วท่านพระยาตากข้าสำนึกแล้ว พระยาตากโดดขึ้นหลังม้าหันหน้าไปหากองไฟที่กำลังลุกโชนในราชฐานอย่างเศร้าสลดพร้อมด้วยแววตาทั้งโศกทั้งแค้นแล้วควบม้าออกไป แต่ทหารคนสนิทคนหนึ่งเดินมาใกล้ๆท่านขุนแล้วพูดขึ้นว่า ท่านขุนขอรับ กระผมขออโหสิกรรมด้วยขอรับ จากนั้นทหารสนิทของพระยาตากก็ก้าวเดินสืบเท้าเข้าไปฟันท่านขุนสามทีบริเวณลำตัว ขณะนั้นเองกรรมนิมิตของท่านขุนได้ทะลักทะล้นออกมาจากโสตประสาทที่ควบคุมไม่ได้ ทั้งกรรมดีก็มากโข ทั้งกรรมชั่วก็ไม่น้อยคละเคล้ากันไป เพียงชั่วพริบตากรรมทั้งปวงทะลักออกมาให้เห็นเป็นนิมิต พลันกองเลือดของท่านขุนเป็นลิ่มๆก็ทะลัก ตาก็ค้างประหลับประเหลือกขึ้น จบแล้วขุนพิทักษ์อินทราช ท่านจบพร้อมกับการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยา ขอให้ดวงวิญญาณท่านจงไปตามเวรและกรรมที่ได้ทำไว้ ความดีท่านก็มีอยู่มากในอดีตนั้น บำรุงวัดวาอาราม และพระเถระเจ้า เพียงแต่กรรมกำหนัดขึ้นหน้า และไม่แยกแยะคิดมีเมียเด็ก ทั้งที่ตนก็มีอยู่แล้ว สามสี่ คน เจ้ามันเป็นคนไม่พอจริงๆ ความชั่วอื่นๆท่านก็หนักหนาไม่ใช่น้อย ความดีครั้งสุดท้ายของท่านนี้ ก็ขอให้ร่างกายเป็นอาหารแก่แร้งและนกกา ตลอดทั้งสัตว์ทั้งหลายที่ใต้ต้นมะเดื่อในดงนี้ก็แล้วกัน ทหารสนิทของพระยาตากกล่าวขึ้น พร้อมกับออกเคลื่อนพลตามบ่ายหน้าไปจันทบุรี ในโลกนี้อะไรๆก็ตาม ล้วนอยู่ในหลักแห่งความไม่เที่ยงอย่างแท้จริง ขุนพิทักษ์อินทราชในชาตินี้ แม้มากมีบุญบารมีเก่าที่ตามมาหนุนจากเด็กวัดแท้ๆ แต่ได้การสนับสนุนจากหลวงพ่อวัดประดู่ทรงธรรม ผู้เอกอุและเป็นสมภารอาจารย์เจ้าของพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ชุบเลี้ยงและให้ถวายตัวเป็นข้าแผ่นดิน ความดีความชั่วไม่พึงแยกแยะจึงต้องเป็นเช่นนี้ ปล่อยให้อารมณ์กามกำหนัดมาครองใจ กรรมชาตินี้หนนี้ ยากนักเกินที่จะเยียวยาหาทางแก้ไข ชาติหน้าจะเป็นเช่นไร ก็ต้องสุดแท้แต่เวรกรรม คนหนึ่งคนหาใช่จะชั่วทั้งชีวิตไม่ ความดีแห่งบุญกุศลก็ย่อมต้องมีอยู่บ้าง และหากกุศลยังมีมากกว่าความชั่วแล้วนั้น ไม่นานก็ได้มาเกิดเพื่อรับใช้สนองทั้งวิบากแห่งกรรมดี วิบากแห่งกรรมชั่วสืบต่อไป วิญญาณของขุนพิทักษ์อินทราชก็เป็นเหมือนกับวิญญาณดวงอื่นๆในโลกนี้เหมือนกัน เมื่อชดใช้กรรมจนหมดแล้ว ก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกคราวหนึ่งในชาติต่อๆไป หลายปีผ่านไป ด้วยพลังแห่งบุญกุศลที่เคยทำไว้ และผสานกับแรงกรรมที่มีอยู่ ได้เหวี่ยงและหลอมละลายเข้ากันให้ดวงวิญญาณเดิม แห่งขุนพิทักษ์อินทราช ได้ก้าวไปจุติในยุคต้นรัตนโกสินทร์ และยังได้เป็นข้าของแผ่นดินในตำแหน่งมหาดเล็กโปรดติดตามตอนที่สอง มหาดเล็กลอย จากหนังสือเรื่องตายโหงหกครั้งชดใช้กรรม โดยราชรามัญ ในคลิปต่อไปค่ะ